พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ว่าพี่ๆที่อยู่กรุงเทพอะเราจะรู้จักถนนอยู่สองเส้นชัดเจนถนนเส้นปกติวิ่งอยู่บนพื้นดินปกติเลยราบเรียบกับถนนอีกเส้นหนึ่งคือทางด่วนฮะพวกเราทุกคนสามารถจะขับรถในเส้นทางปกติได้คุณจะขับเร็วคุณจะขับช้าคุณคุณจะแซงหน้าคนอื่นคุณจะถูกคนอื่นปาดหน้าคันข้างๆบีบแตรใส่ไอ้คันข้างหลังกำลังด่าพ่ออยู่อะไรก็ตามแต่ฮะมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตการขับรถบนถนนปกตินึกออกไหมแต่คราวนี้ฮะผมอยากให้พี่ๆคิดกันอย่างนี้การจะขึ้นทางด่วนได้มันมีเงื่อนไขเว้ยรถทุกคันนะขึ้นได้นะถ้าผ่านเงื่อนไขเงื่อนไขของรถที่จะขึ้นทางด่วนได้คือคุณจะต้องเสียเงินมากกว่าปกติครับคุณอยากจะไปให้เร็วกว่าคนอื่นเขาคุณอยากจะวิ่งได้สูงกว่าคนอื่นเขาคุณอยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ไวกว่าคนอื่นเขาหลายๆคนนะที่ชอบมาคิดกันว่าเอ๊ะอยากจะได้แบบที่คุณยศได้อะอยากได้แบบที่คุณซิ่งได้อยากได้แบบพี่ๆหลายๆคนได้แต่ผมไม่พร้อมผมไม่มีเงิน สองพันห้าร้อย เอาจริงๆพี่พี่ขับรถขึ้นไปในด่านทางด่วนปั๊บมันจะมีด่านจ่ายเงินฮะแล้วพี่ไปบอกคนเก็บเงินว่าผมไม่มีเงินพี่ผมไม่มีเงินผมขอวิ่งได้ไหมเขาจะกดตุ่มสัญญาณและให้ตำรวจมานำพี่ลงทางด่วนเลยครับนั่นหมายความว่ายังไงทางด่วนมันเป็นทางที่พี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่จะไปถึงได้ไวกว่าคนอื่นเขาพี่จะขับได้เร็วกว่าคนอื่นเขามันจะทุ่นเวลาในชีวิตพี่ไปได้พอพี่บอกเขา <laughs> กูขึ้นกูมาแล้วโอ้ยเรียนรู้มาทุกอย่างดูวิดีโอคลิปทุกตัวโทรหาผู้นำโอ้โน่นนั่นนี่ครบทุกอย่างความพร้อมกูหัดขับรถมากูกูผ่านมาทุกสนามแล้วแต่สุดท้ายพอจะขึ้นทางด่วนบอกว่าไม่มีตังค์เว้ยพี่ก็ต้องกลับลงไปวิ่งในทางปกติของพี่ครับคำถามง่ายๆทางด่วนมันแบ่งชนชั้นวรรณะหรือเปล่าไม่นะฮะทางด่วนไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะทางด่วนบอกใครก็ได้ที่พร้อมขึ้นได้เลยวันนี้ indeem สำหรับผมมันคือทางด่วนมันเป็นเลนพิเศษมันเป็นถนนพิเศษมันทำให้เราไปในทิศทางที่พิเศษกว่าใคร มันทำให้เราปลดหนี้ได้มากกว่าถนนข้างล่างมันทำให้ชีวิตครอบครัวเรามีความสุขมันทำให้คุณพ่อคุณแม่เราได้กินอาหารที่เขาอยากกินมันทำให้ลูกๆเราได้รับการรักษาพยาบาลแบบพิเศษมันทำให้ชีวิตคุณพิเศษกว่าใครเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้องพร้อมที่จะอยู่ในทางด่วนด้วยนะครับเพราะบนทางด่วนไม่มีใครขับรถช้าในธุรกิจ indeem ไม่มีใครขับรถช้าครับเพื่อนๆรอบๆข้างคุณน่ะจะพาคุณขับเร็วหมดเลยแล้วคุณจะเป็นเต่าคันเดียวไม่ได้โอ้โหพากันไปเร็วทั้งทีมอ่ะแล้วมันก็ถึงจุดหมายปลายทางของเราได้ตอนนี้ฮะเราเป็นจุดเริ่มต้นที่ขึ้นมาก่อนใคร อยู่ที่พี่ๆแล้วแหละว่าจะนำเสนอวิธีการนำเสนอมุมมองได้ถูกต้องหรือเปล่าหรือ ไม่อะทางด่วนอืมใครมีตังก็ขึ้นไปกูขับอยู่ข้างล่างพี่ครับพี่ขับรถอยู่ข้างล่างกันมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วฮะอายุเท่าไหร่แล้วครับสิ่งที่พี่ฝันไว้จุดหมายปลายทางที่พี่ต้องการน่ะพี่ถึงหรือยังครับถ้าพี่ขับข้างล่างแล้วยังไม่ถึงเจอรถติดเจอแท็กซี่ปาดหน้าเจอคนบีบแตรด่าพ่อเจอเจอรถเปลี่ยนเลนเจอเบียดเจออุบัติเหตุเจอโน่นนั่นนี่เจอแม่งทุกอย่างเลยไม่ลองขึ้นทางด่วนบ้างล่ะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำครับลองจ่ายเงินเพื่อความสำเร็จดูบ้างความสำเร็จต้องซื้อนะฮะไม่มีความสำเร็จไหนได้มาฟรีๆครับซื้อค่าผ่านทางพอเราเข้าไปอยู่ในค่าผ่านทางเราอยู่ในถนนแล้วคุณก็ต้องเหยียบไม่ใช่เอ้ยฉันอยู่บนทางด่วนแล้วแต่แม่งจอดอยู่ข้างทางบ้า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  ตัวเองจะไปไม่ถึงไหนเลยละจ้ะคุณจ่ายเงินมาแล้วใครก็ตามที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับอยู่บนทางด่วนแล้วอย่าเอาข้ออ้างอะไรก็ตามแต่ เนี่ยรอให้คุณซิ่งขับนำอยู่ถ้าคุณซิ่งไม่ขับนำฉันไปไม่ถูกเลยพี่ครับทางด่วนแม่งบังคับฮะ มันบังคับให้พี่ไปตรงๆเนี่ยแหละครับ พี่แค่ขับไปตามที่เราบอกเนี่ยว่าทางมันเป็นแบบนี้มีพวกเราเป็น จี พี เอส แล้วที่ผมกำลังจะสรุปให้ฟังฮะมันเป็นทางด่วนของชีวิตนะผมเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ง่ายๆอย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นข้ออ้างของตัวเองเช่นคุณยศถ้าคุณยศไม่ช่วยพี่พี่ไม่สำเร็จแน่เลย พี่ครับผมมีรถที่ผมต้องขับพี่มีรถของพี่ที่ต้องขับไหม พี่เสียเงินเข้ามาในในช่องทางจ่ายเงินเท่ากับผมไหม ถ้าเสียเท่ากันถนนแบบเดียวกันตามกันมาฮะผมไปขับให้พี่ไม่ได้ครับผมแนะนำพี่ได้ แต่ผมไปขับรถให้พี่ไม่ได้ครับจุดหมายปลายทางของพี่พี่จำเป็นต้องขับมันเองฉะนั้นวันนี้ฮะผมก็เลยอยากจะมาบอกว่าบอกบอกในเชิงอัตลักษณ์เปรียบเทียบว่างาน indeem มันก็คืองานทางด่วนนั่นแหละงานประจำของพี่ก็คืองานบนพื้นดินปกติพี่ไม่สามารถจะเหนือใครเขาได้หรอกพี่เป็นผู้จัดการบริษัทพี่พี่ก็ต่ำต้อยกว่า เอ็ม ดี ของบริษัทอื่นพี่เป็น เอ็ม ดี ของบริษัทพี่พี่ก็ต่ำต้อยกว่าประธานบริษัทอื่นในธุรกิจ indeem ใครก็ตามแต่ครับที่ขึ้นไปในทางด่วนบอกได้เลยฮะปลายทางที่เดียวกันหมดในเชิงเปรียบเทียบผมบอกว่ามันคือทางด่วนของความสำเร็จครับพี่จำเป็นต้องแลกฮะพี่จำเป็นต้องเสียค่าผ่านทางพี่จำเป็นต้องใช้สมาธิตอนนี้กูอยู่บนถนนกูล็อกแรกไม่ได้แล้วพี่จะประสบความสำเร็จได้เร็วมากหลังจากพี่ประสบความสำเร็จในทางด่วนพี่ถึงเป้าหมายบนทางด่วนเรียบร้อย พี่จะกลับลงมาวิ่งข้างล่างเมื่อไหร่ก็ได้พี่อยากจะลงมาเล่นกับแท็กซี่ที่คอยจี้ตูดพี่อยากจะไปมีเรื่องกับคนที่คอยขับรถปาดหน้าเปลี่ยนเลนซ้ายเปลี่ยนเลนขวาเมื่อไหร่ก็ได้ พี่จะไปสนุกในชีวิตปกติของพี่เมื่อไหร่ก็ได้แต่เมื่อพี่ต้องการความสำเร็จในชีวิต กรุณาขึ้นทางด่วนเถอะครับผมนำเสนอ โทรเวย์ indeem ครับ โทรเวย์ของ indeem เป็นโทรเวย์ที่ค่าผ่านทางไม่แพงไม่ได้เก็บเงินตลอดระยะทางจ่ายครั้งเดียวตอนเริ่มต้น แล้วที่ด่านผ่านทางเนี่ยที่เขาเก็บค่าผ่านทางอ่ะพอพี่จ่ายค่าทางด่วนปั๊บเขาให้สินค้านวัตกรรมกลับมาให้พี่ด้วยครับแล้วพี่ก็พุ่งไปอย่างเดียวเลยครับปลายทางที่เดียวกัน สำเร็จเหมือนกันคือวันนี้ผมเชิญชวนทุกคนนะเข้ามาอยู่ในในทางด่วนที่มันถูกต้องเข้าไปอยู่ในเลนที่ถูกต้องเลือกจ่ายด่านที่มันถูกต้องมันจะคุ้มค่าครับเมื่อถึงเป้าหมายฮะเมื่อหนี้สินพี่หมดพี่ลงจากทางด่วนแล้วพี่ก็ใช้ชีวิตชิลๆได้เลย ขับรถไปเจอเจอสาวๆบีบแตรแป้นๆนึกออกไหมบนทางด่วนอย่าไปแวะบีบแตรใส่ใครสิวะบนทางด่วนไม่มีนักศึกษาให้คุณมานั่งบีบแตรใส่แต่ถ้าเกิดพี่ลงทางด่วนมาแล้วพี่จะใช้ชีวิตชิลยังไงก็ได้แต่เวลาอยู่บนทางด่วนพี่ต้องพี่ต้องใส่ใจกับมันพี่ต้องเต็มที่กับมันอยากให้พวกเราตั้งเป้าอยู่ในทางด่วนที่ถูกต้อง อย่าไปนั่งสงสัยเลยครับแล้วทำไมทางด่วนต้องเก็บเงินไอ้บ้าก็มันทางด่วนเนาะไปถามดิพอถึงด่านเก็บเงินนะเปิดกระจกถามเลยเก็บเงินไหมวะโอเคไหมลองดูเขาก็เขาก็จะตะโกนกลับมาแล้วมึงขึ้นมาทำไม <laughs> อย่าไปสงสัยมันเป็นมันเป็นเรื่องราวที่เราจำเป็นจะต้องใช้ต้องทำไปไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายของเราสำหรับวันนี้ผมยศครับขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับบ๊ายบายนะ